ขอคนที่พร้อมขอเสียงหน่อย กับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชไม่รู้ว่าวันนี้ท่านจะนอนกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้มารบกวนหรือเปล่า แปลงเนี้ยไม่น่าจะรบกวนเพราะว่าเนื้อที่มันเล็กๆมีบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังพร้อมอยู่มีแอร์ด้วยนะ วันนี้ทิดอึ่งอยู่ที่ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย200 ตารางวา 790,000พร้อมหมดเลยยกให้หมดเลยบ้านนกดงนกดาว ขอบเขตชัดเจน หน้ากว้างนะอยู่ที่ประมาณสัก40ไม่ใช่แล้ว20 เมตร คูณ 1 2 3 4คือง่ายๆเลย200 ตารางวา <laughs> ตาลายไปหมดแล้ว แปลงเนี้ยมีบ้านนอกดาวหนึ่งหลัง มีที่ว่างปลูกบ้านในหนึ่งหลังด้วย มีศาลพระภูมิแล้วก็มีไฟอะไรนะเนี่ยน่าจะโซลาร์เซลล์ไงเนี่ยเพิ่งติดตั้ง2 วันนี่แหละ เนี่ยเห็นไหม ติดนะกลางคืนแจ่มเลยโปดเลย แปลงนี้ข้อเสียก็มีข้อเสียคือ ถนนลงจากถนน ลาดยางเข้ามาประมาณสัก120 เมตร แล้วได้วิวภูเขาสวยๆด้วยเอา หมดแต่ดูหน้าทิศอื่นกันอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งต่อรองอย่าเพิ่งเคิบเขิม <laughs> ดูให้จบ ถูกใจค่อยว่ากันเนาะ เนี่ยข้อเสียอย่างที่บอกไว้ถนนเป็นถนนหินคลุก แต่ว่าอยู่ในเขตชุมชนนะมันเป็นแปลงจัดสรรที่คุณพี่เขาซื้อไว้แล้วก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งเมื่อวานแกก็มา พักผ่อนอยู่หนึ่งคืนแล้วก็เช้าก็กลับไปแล้ว วันนี้ที่ดึงมาบ่ายแล้ว เลยไม่เจอกันแกบอกว่าที่ดึงเข้าไปถ่ายทำได้เลยอนุญาต หรือใครอยากจะชม ติดต่อมาได้เลยที่ 0613108892 กลิ้งกลางมาแปลงนี้นัดหมายกันที่ โรงเรียน พับพาชัยโรงเรียนพับพาชัยท่านฟังไม่ผิดแน่นอนอยู่ที่อู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรีแปลงนี้ห่างจากอู่ทองในประมาณสัก10 กว่ากิโล ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ30 กิโล วิ่งนี่เลยเส้น333ลงจากถนนเขาเรียกอะไร อู่ทองมาวิ่ง333เรียบมาเลยมาเจอกันที่ โรงเรียนพับพาชัยเดี๋ยวที่ดึงจะพาดูรอบๆตัวบ้านดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูด้วยกัน ก่อนเข้าตัวบ้านนี่มีตู้ไปรษณีย์ด้วยเห็นไหม ไฟ ที่ผมบอกไว้ โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้ามีนะมีบ้านเลขที่นะบ้านหลังเนี้ย บ้านนอกดาวหลังเนี้ยสีขาว ขาวแหลบสีน้ำตาลเหรอข้างบนหลังคาสีน้ำตาล หรือท่านจะเปลี่ยนก็ได้นะเนี่ยเปลี่ยนสีก็ไม่ยากนะ ท่านชอบชมพูชอบเขียวก็ใส่เข้าไปหลังเดียวเป็นสักสีลุงก็ได้ นี่มีที่จอดรถแบบไม่ต้องกางร่มกางเต็นท์เลย หรือท่านจะต่อเป็นเพิงออกมา ก็ได้นะเนี่ยห้องน้ำมีในตัว แอร์มี ระบบไฟมีน้ำประปามี และที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่ ศาลพระภูมิ นี่ทุกคนชาวไทยชาวพุทธจะต้องรู้ ว่า มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะบางคนบอกว่าเฮ้ย บ้านฉันไม่ชอบศาลพระภูมิไม่เขาเรียกอะไรแล้วแต่คนจะคิดความคิดของแต่ละคน พอท่านมาก็มาปกปักรักษามาคุ้มครอง ผู้ที่อยู่พักอาศัยเนี่ย น้ำประปาขอบเขต เห็นไหม ตรงนี้ ลึกเข้าไปเลย ตอนนี้มันจับ GPS ไม่เห็น มันไม่ขึ้น ก็200ตารางวาอ่ะง่ายๆเลย สี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสนะมันมีรอยเว้าตรงต้น มะละกอตรงแถวต้นมะพร้าวนั่นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่ของเพื่อนบ้านข้างเคียงเขา แต่เนี้ยเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลย 790,000ท่านว่าแพงไหมล่ะท่านว่าแพงก็เลื่อนไปดูแปลงอื่นก่อนเนาะ แล้วยังมีอีกหลายๆแปลงของทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่200ตารางวา300ตารางวาหรือจะเป็นเนื้อที่1ไร่5ไร่10ไร่ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราช ก็มีนะครับเปิดเข้าไปดูนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามวาไรตี้ที่ดินบอยเศรษฐีนาคราช ขอบคุณครับ ผู้ใจดีนะครับเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของก็หลายๆแปลงแล้ว เมื่อวานก็ปิดไป1แปลงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ขอบเขตถึงตรงนี้ ตรงไปเลย เห็นไหมแอร์เห็นแอร์ไหม อ่ะเข้าไปดูรอบๆตัวบ้านดีกว่าวันนี้คุณพี่แกกลับไปก่อนเพราะว่าที่แรกนัดกันแล้ว ว่าจะมาถ่ายทำที่บอกว่า เดี๋ยวก็กว่าจะเดินทางถึงกรุงเทพ แล้วก็ ลูกเอาลูกมาด้วย ก็เลยต้องกลับไปก่อนเพราะต้องเตรียมพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้ว อันนี้เครื่องตัดหญ้าไม่ให้นะ <laughs> ของคุณลุงแกมาตัดหญ้าให้เมื่อวานมาลุมตัดกันเนี่ย วันนี้ไม่ได้มาสงสัยวันหยุดเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวน่าจะจบ นี่จักรยานนี่ก็เดี๋ยวต้อง จักรยานนี่ก็ไม่ให้ <laughs> ให้แอร์ให้แอร์ เพราะว่าจักรยานเนี่ยเป็นของลูกแกมาปั่นเล่นกันนี่แอร์นะ ห้องน้ำอยู่ในตัว ดู ตัวบ้านผมว่า สวยนะเพราะว่าแทบจะไม่ได้มานอนเลยมานอนเมื่อคืนนี้คืนเดียว เป็นบ้านโครงเหล็ก ยกสูงประมาณ50 เซน ข้างล่างแล้วก็เก็บของไงในห้องน้ำเนี่ย มีท่อน้ำเห็นไหม ข้างหลังนี่อย่างที่บอกไว้คือมันเว้าตรงนี้หน่อยเดียว มานี้ปึ๊บ มาถึงต้นนี้ หักไปนู่น แต่ไม่ได้เป็นมุมน่าเกลียดเนาะ เนี่ยท่านสามารถมาปลูก อะไร ปลูกต้นไม้ทำสวนเกษตร ต้นมะลิด้วย สวนเกษตรหรือจะตั้งบ้านนอกดาวหนึ่งหลังคือว่าเอ้ยมีลูกสองคนก็ตั้งสองหลังเลยคู่กันเลย ได้สบายเลยนี่ข้างๆก็ทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยคุณพี่ใจดีมาก วันนี้ไม่เรียกกินข้าวไงเว้ย อุตส่าห์มาเที่ยงแล้ว <laughs> ถนนลาดยางนี่ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้นี่ต้นมะพร้าวต้นนู้นนู่นต้นนู้นนู้น ลงถนนลาดยางประมาณสัก120 เมตรโดยประมาณนะ แปลงต่อไปก็ มีเจ้าของแล้วแปลงนู้นริมนู้นล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วเตรียมจะมาอยู่แล้ว เอาง่ายๆท่านใดสนใจนัดหมายเข้ามา นัดหมายล่วงหน้าสัก1 วันเดี๋ยวทิศอื่นจะพาท่านผู้ชมมาชมเอง อย่าลืมนะครับ 0613108892 200 ตารางวาพร้อมบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลัง 790,000โฉนดพุดแดงพร้อมโอนสำหรับนี้ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญทุกด้านเลยไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปแล้วครับร้อน